เออ ละกลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอ ใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งน้อหลายคน ลอย
อันนี้เป็นซีนพิเศษนะคะ
เป็นมนไปดนใจ
ให้เห็นว่าเป็นเบื้องหลังจริงๆเขาอยู่กันแบบนี้นะคะ
เจ้าอยู่ใส
หลังเวทีก่อนที่จะออกไปหน้าเวที
ให้คืน
ตอนนี้ก็เป็นศิลปินรวมที่เป็นศิลปินรับเชิญของเด่นชัยแพรวพราวในวันนี้
บ้า
เก๋ไม่เห็นหน้าตัวเองนะ
น เอิ้นน้องใส่หมอหนึ่งครับ
ไม่รู้ว่าถ่ายออกมาชัดหรือเปล่านี่
ฝากไว้น้ำแม่วิเชียรชัยเลิศจากฟ้าคำเอนเตอร์เทนเมนต์
อันนี้ก็จะเป็นศิลปิน รับเชิญ
แล้วก็สวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
อันนี้ก็เป็นนักดนตรีนะคะ ที่เขาเริ่มเปลี่ยนวงกันแล้วก็เปลี่ยนเครื่องดนตรีด้วยนะคะ
ฝากตอนก่อนรับเอิ้นน้องใส่หมอหนึ่งครับติดตามผลงานทาง
นี่ แฟนคลับเต็มเลย
YouTube นะครับ
ทีมงานจากวิเชียรชัยเลิศครับ
วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลา ปล่อยอายตรงคงเกินไปไม่กลับมาหรือไปกินปลา น้องอื่นละเมออยู่ทุกคืนคอยนานย่านกลั้นใจตาย โบราณกล่าวบัวควายหายเคล็ดลับบอกไปให้เอิ้นหาทางหมอหนึ่ง ยามท้อขอเป็น ที่พึ่ง เอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ขอบคุณครับ สาวไกลบ้านแต่ต้นดอนนานไปพร้อมผ้าป่ายังบ่เห็นหัวหน้ามาหาอายผู้คอยไปเจ็บจอยปานมายันลงตน
ตอนนี้วิเชียรอะไรนะคะ
เขาเสาคงไปลงลงใช้ใดอยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนรอได้นอนมือกายหน้าคนบ่เคยสบตากายังสาเจ้าอยู่น้ำตาถูใจกันตะเตือนเขาแต่ใจ
วิเชียรชัยเลิศกำลังร้องอยู่แอบถามน้องเขาแอบถามน้องเขา เราหานักร้องไม่เจอ
น้องคนรักเราสืบถามดูข่าวคราวคนใกล้ไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งบ่ได้เอิงแอวสุดท้ายอายหมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมา เมื่อปานกำตารอแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณแต่จิตใจ
นี่รอร้องเพลงกันอยู่
ว่า มีใจคนหนึ่งยังความฝันระวัง
<laughs> ไหนไม่ไหนไม่
อยากให้เงาหวนคืนกลับมาหา
ไม่มีไม่
แฟนเพราะอาแฟนรอ ก้มหน้าใส่หมอหนึ่งอายเอิ้นถึงเจ้าบอนบอยนกกาเริ่มขึ้นห้องอยากยังนอนคอยยามเย็นอยู่ใส่